ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่น วันนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง เจ้าแม่ฮาเรนครับผมเนาะ มาฟังคักๆน้ำกันที่ไปที่มาของตัวเลขแนวทางงวดนี้ครับผม เนาะงวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมครับผมเนาะ ใครที่รอ อย่าพลาดครับผม ไปติดตามรับชมรับฟัง เนาะเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมเนาะอ่ามักกะจัดคัดกะพาน แต่ว่า อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ไปรับชมบรรยากาศกันครับ
ใดนำ
โอ้ ครับผม
ก็จมจมให้เพิ่น
อืม อืม
ยามกลางคืนเพิ่นเลยมามาทั้งสาม
อืม
อืม
คนมาทั้งแย่ซุมเพิ่นตายแล้ว
โอ้ ครับ
อืม
มาแล้วเพิ่นว่างวดนี้ล่ะพ่อสิให้เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อ๋อ
อืม
มาเมื่อคืนมานี่
ครับอืม
ก็เลยว่าหลวงปู่มาเบิดซุมใหญ่ซุมน้อง
อืม อืม
ซุมซุมเพิ่นไปจี้ข่อยมาก็ว่าจั่งซี้
ครับอ๋อ
อืม
เพิ่น เพิ่น เพิ่นไปตามมา
จ้า
อืม เพิ่นย้านบ่มา เพิ่นก็เลย
เพิ่นอยากให้มาอยู่นี่
ให้มาอยู่ ให้มาอยู่นำว่าเถาะ
อืม ก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่ให้คนมาเบิ่งได้
เออ
เพราะว่าเจ้าแม่ซื้อบ่ได้ก็เลยว่า
ครับผม อืม
บ้านจอมมื้อนั้นล่ะ
อืม
เลยนั่งสมาธิก็เลยไปสวด
อืม
ก็เลยเพิ่นเลยมาเบิ่นน่ะทั้งสามคนผู้เพิ่นตกน้ำก็มา
ครับ อืม
อืมบ้านก็เลยเกิดนั่นนั่นล่ะ เกิดงูมาเกี่ยวนั่นแหละค่ะ
ครับผม
คันงูมาเกี่ยวได้เลยได้จ้ะ
อืม โอ
อืม
หลังจากเป็นหอดงูปกลางเป็นนี้ค่ะ
้
ป๊าดโธ่
จ้า
อืม
อันปู่มนต์นาคราชมันสิเป็นได้ซุแนว
ครับ
อืม
เพิ่นสิเลี่ยมตาคน
อืม
จ้ะ
อืม อันนี้ก็คือเบื้องต้น
อืม
อืม
เนาะครับผมเนาะเพิ่นอ่าเพิ่นฝัน
ครับ แม่นครับผม
ของเจ้าแม่เพิ่น
ครับ
เนาะแต่ว่าฝันเกี่ยวรถคันนี้
อืม
ออกดุทะเบียนรถ
อืม แต่ว่าเจ้าแม่สิมีจิตใจอั่นฮักหมู่เจ้าเด้
อืม
หืม
ในจิตใจนี่
อ๋อ
จังไหนจะว่าซั่นครับ
ครับผม
สิฮักสิอยากให้ได้จังซี่แหม
โอ้อยาก
ในจิตใจ
อืม
ให้ร่ำ
เจ้าแม่สิเป็นจังซี่เด้
อืม
อืม
เพิ่นบอกกับหลวงปู่ว่าอ่าหลวงปู่เพิ่นคือเป็นจังซี่
อืม
มีแต่อยากให้เพิ่นได้
เออ
เพิ่นคือบ่ได้
อ
อันืได้ฟังเพิ่นแล้วบัดนี้
ม อืม
คือจังภูมิใจได้เสียงเพิ่นเว้าก็ว่าจังซี่
อ่ะ
อ๋อ
จ้าในในความรู้สึกงวดมันหัน
อื ม
มันเพิ่นสิได้นำเฮาอยู่ติเพิ่นมาทันใด
อ่า
ถาม
อืม
ว่า
หลวงปู่
ให้ได้โชคใหญ่นำตัวเนาะ
ยังยังบ่ทันถึงเวลาเนาะ
อ่า
อืม
เพราะว่าก็อยากอ่า
ครับ
มาซอย
อืมแม่น
เนาะ
นาเขาเฮ็ดขันเทวดากวมเขาบ่บอกเจ้าแม่เนาะ
โอ้มื้อนั้น
จ้าเขาย้านเขาย้านเจ้าแม่ด่า
เหตุการณ์ โอ้คือคือคือเขาเจ้าเอาถือขันจากนี้ลงไปพุ่น
อืม จ้า
เขาเจ้าเฮ็ดเฮียระหว่างทางบ่
ความ จ้าความมนต์เบิด
อ๋อ
เอ้า
แล้วบานเลขออกแล้วจังมาเว้าให้เฮาฟัง
ที่
อ๋อ
บานก็ว่า โอ้ยจะแม่นเฮ็ดให้ข่อยเสียคักคันผู้เจ้าเว้าข่อยฟังข่อยสิพาไปพุ่นพาไปโพ้นพุ่น
เออเออเออ
อืม
สิแก้ใหม่สิซ่อมใหม่สิเฮ็ดใหม่กันแล้วว่า
อืม
เออ
อันนี้มื้อเจ้าคือบ่แกะเว้า
โอ
อันย้านมื้อ้เจ้าด่าเฮียก็เฮียรถย้ายนั่นจ้อย
อืม
ย้ายเลขรถทะเบียนเพิ่น
โอ้
อืม
โอ้แสดงว่า
อืม
มีเหตุ
มีเหตุและมีเหตุที่ว่า
เนาะปูมาเตือนแล้วปู
อืม
เออ
มาเตือน
เพิ่นเลยมา
ปู่มาเตือนแล้ว เพราะเลขรถสิบ่ออก
เออ
เพิ่นเลยมา
อืม
เลี้ยงใหม่
อ่า
มาตั้งใหม่ยายหวีมานำหนึ่งใหม่
อืม อืม
อ่า
เจ้าจะเกิดความโลภก็เลยว่าจั่งซี้
อ่า
อืมครับผม
ว่าให้เรา มันสิได้
อืม
คนเฮาเกิดความโลภมันสิบ่ได้เฮาอยู่ซื่อๆ
อืม
อืม
โลด
อื
คันเพิ่นว่าสิให้เพิ่นสิให้
ม
เออ
อืม
อืม
บ่ต้องอยากให้เพิ่นออกดอก
ครับ
อืม
อืมเฮาได้ไปแล้วก็ได้ไปเลยบ่ต้องมาขอเพิ่นอีก
อืม ครับผม
อืม
มาขอเทื่อที่สองอีกมันเลยบ่ได้
อื
อืม
ไหมค่ะ
ม อืม
อืมได้ว่าแล้วออกมาแล้วเด้เพราะว่ายายบ่ต้องมาแล้วเฮาเฮ็ดแล้วแล้ว
อืม อืม
อ่า
ปู่เพิ่นมามักแล้วว่าข้อยออกมาแล้วเฮ็ดจั่งใดก็เลยได้ขอ
โอ้
เทื่อที่สอง
โอ
อืม
ขอ้ให้ออกตัวตัวนั้นล่ะ
ย โอ้ขอให้ปูเพิ่นย้ำ
ไก่ปู่เพิ่นให้ออกเลขรถเพิ่น
โอ
ครับ
มั้นมาแม่นแนวขอ
เออ
อ่า
บานเลยผีไปเบิดทุกคนบานนี้
อ่า
อืม
ส่วนลูกทีมซุมหนึ่งว่าใครไปทำอะไรเจ้าแม่โทรมา
อืม
เลขเราถึงหนีไม่มีสักตัวครับว่า
อืม
อืม <laughs>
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 อ่ะเจ้าของรถเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเพิ่
เออ
เออ
อ่า
นมาขออ่อนว่อนปู่ให้ปู่ให้มันออกเลข
ครับ
ตัวนั้น
เออคือเขาเจ้าอยากจะโชค
อืม
อืมเพิ่นอยากโชค
ดี อ่าเพิ่นอยากโชค
เราเคยได้หลาย
อ่า
อืม
จ้ะงวดหลังหันเราได้หลายงวดบางอันแปดห้ากับห้าเกตนั่น
ครับ
อ่า
มันว่าเปลี่ยนเลยได้งวดนั่น
อืม
เออตรงๆเลย
เราบ่เกิดความโลภ
อืม
ตั้งแต่เห็นงูจังซี่ล่ะ
อื
อืม
เห็นอันนี้เห็นขี้ขี้เกียม
ม
อืม
กับงูงวดก้อนหนึ่งเห็นอันงูกับขี้โก
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
งวดนี้งวดนี้เห็นสองแนวหรอกจ้ะ
โอ้
อืมงูเพิ่นงู
อืม
งูเขียวนี่เพิ่นสิเป็นเมตานี
โอ
อ๋อ
จ้ะ
้เพิ่นสิ
เพิ่นสิปรากฏตัวน้ำ
ครับ อืม
งูเขียว
อืม
อืม
เพิ่นสิมาเตือนมาเฮาสิได้เฮาสิได้มั่นใจ
อืม
อืม
ก็เลยบอกหมู่เพิ่นว่าหมู่เจ้านิ่งๆอย่ามากวนข่อยเลยว่าจั่งซี้
อ่า
อืม อืม
อยู่ไผอยู่มันตะคอน
ครับผม
อ่า
คือว่าเจ้าแม่ว่าบ่อยากให้ผู้ใดมากวน
อ่
จ้า
สมาธิ
า
อืม
ครับผม อืม
อืม
เพิ่นอยากให้มันออกแต่เลขโลกโลดเพิ่น
อืม ครับ
อืม
อืม
เจ้าแม่ก็ลังเลตัวล่างก็ลังเล
อืม
อ่า
มันให้ปู่ตัดสินออกมาโลดก็เลย
เออ
หมู่เจ้าสิได้อยู่คันเพิ่นไปกี้ข่อยมาปานนี้
อืม อืม
อ
กี้ข่อยืมาเพิ่นได้
ม
อืม
อื
ครับผมอืม
ม
เพิ่นว่าอั่นย้านข่อยว่าเฮ็ดให้พากันลังบึ้มๆมาตัวค่ะ
โอ้
อ๋อ
พากันลังบึ้มๆมาเจ้าแม่เฮ็ดให้ข่อยอีกแล้วอัน
อืม
ข่อยว่าหมู่เจ้าลำดีลำไรข่อยบอกแล้วให้เฮ็ดเทื่อเดียว
เออ
อ่า
แล้วกันอิหยังเป็นหยังก็บอกข่อย
อืม
อันนี้บ่ยอมบอกข่อย
โอ
อืม
เพิ่น้มาหาข่อยข่อยอยากให้เพิ่นได้คันเจ้าบอกข่อยนี่จังไดเพิ่นก็ลงหาซีซี
อืม
เออ
เพราะว่าข่อยมักอยู่แล้วหาซีซี
อืม โอ
เออ
ฝัน้ว่าเขาไม่ยิ่งมาออกลูกตักต้องวัด
อ่า
ออกลูกอาหารหีมาทาง
อืม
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 ทางเจ้าแม่ไหมคะ
อืม
เออ
เจ้าแม่เอามือไปบายจังซี่
อืม
เออ
จะตีให้ฮอดปู่ฟังพุ่น
โอ
อืม
อัน้ บาดนี้ เพิ่นเพิ่นว่าเลขนั่นอยู่ปู่เพิ่นว่าอยู่ก็เลยเสียแล้ว
อ่า
อืม
เหมือนรุ่นมามาฝันว่าควายแม่ม่านอีกมาออกลูกอีกนั่นน่ะ
เออ
อืม
ฉันมักหาซี่ซี่ตะตองวัดพุ่นเด้ค่ะ
โอ
อืม
ลางค้นเขาก็ได้อยู่
ครับ
อืม
อืมฉันบอกไป
อืม
เพราะว่าอยู่โพ้นเพิ่นบอก
อื
ครับผม
อืมฉันย่างไป
ม
อืม
อืม
ไปจุดธูปเพิ่นเลยว่ามื้อนี้สิมาขอเลขได้จ้ะแม่บ่ค่อยขอจักถึงคืนแหน่เด้อเพิ่นน่ะ
อืม
บัดยามมื้อเช้าฉันเลยย่างไป แล้วว่าเจ้าแม่ได้ห้าสี่สี่พะนะ
โอ
อืม้
กับเก้าแปดพะนะ
ป๊า
บัดนี้
ดโถ่
คันได้บ่ค่อยสิเอาหมอลำมาเด้อพะนะ สิเอาหมอลำมาเด้นี่
โอ้
จักสิมามื้อใด
อืม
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 ได้ยินพญาถมว่าเดือนห้า เพิ่นสินัดไปเดือนห้า
โอ
อ๋อ้
ให้รอซุมนี้ซะก่อนพะนะพญาถมเพิ่นมาบอก
อืม
อืมอืมอืม
พ่อใหญ่นั่นเพิ่นเพิ่นสิรู้จักเบิดไหมล่ะ
อืม อืม
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่มมาให้เพิ่นเบิ่งว่าเดือนห้าจังจะมา
อืม
อืม แต่ว่า สำหรับอ่า พิธีอ่างวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ดนี่
อืม
เจ้าแม่สิขอมื้อใดขอกับปู่
อันที่สิบหกจ้ะ แล้วบ่ให้ใส่สีขาวแล้วบัดให้ใส่สีเขียว
โอ้ ฮึ
ปกติแล้วเจ้าแม่สิมีเสื้อสีเขียว
โอ
สีเขี้ยวเขียวนั่น
โอ
เอาหมายหมายถึงคน
้
เขียวจังสีก็ได้ไหม
หมายถึงคนที่มาร่วมงานพร้อมบ่
จ้า
อุ้ยข้างในเขาสิบ่มีมีสี
สีเขียว
ว่า
เขียวสิ
จังสีเขียวจังไดก็ได้ว่าใส่สี
ฮะ
โอ
เขียว
อ๋อ้
อันใส่สีเดียวกันเหมือนมันก็สิตรงไปเบิดคือ
พร้อมพร้อมเพรียงกัน
คือเจ้าแม่เคยเห็นล่ะ
พร้อมเพรียงกัน
จ้า
อืม
คือจังว่าหันใส่สีขาวเห็นเห็นอยู่
เจ้าคือสีหยังจ้า
ฮะ
ใส่สีขาวมันบ่ได้คือสีเขียว
โอ
อ๋อต้อง
้
เจ้า
ใส่สีเขียวมา
อืมเจ้าแม่ไปอยู่หม่องใดก็มีแต่สีเขียวเบิด
โอ้ส่วนมาก
จ้า
อืม
ลูกศิษย์ลูกหามากก็ร่วมงานก็เขียวลืมไปเลย
เขียว กันคันผู้ใดว่ามีสีเขียวเจ้าแม่ไป ไปให้เขาไปซื้อมา
อ๋อครับผม
คือยังผาอ้อมจังซั่นล่ะค่ะจังซั่น
โอ
อืมโอ
สี
้
้ เอาสี
โอ้
อืม
คล้ายๆเขียวๆนี่ได้เบิด
เขียวเขียวจ้ะ
สีเขียวสีห้วย
อืมอืม
อืมอันสีเขียวนี่คนสิได้นำเบิด
แต่ว่า
ห้วย
มีอยู่
อืม
ห้วย
อืม
เออมีอยู่สีเขียวมีหลายตัวอยู่
บ่มีผู้สิบ่ได้
อืม
ที่เจ้าแม่เฮ็ดมาน่ะ
ครับผม
เอา กางเกงสีอื่นเสียสีเขียวได้ปะนี่จังได
คันเฮาไป
เออ
ได้
อืม
ที่
จ้ะ
ก็หาก็ให้เป็น
ว่าจะได้ไปหา
แล้วถ้าเสียสีเขียว
หาหาสีเขียวเข้าไปตัวเลย <laughs> เอาดีแล้วว่าแต่ว่ามีไว้ไว้แล้วสองสามตัวแล้วเสือ
เออโอ้ยทีมงานก็จะเอาเสื้อสีเขียวมาตัวนี้ เพราะว่า เฮามาวันวันเฮาบ่รู้จักกฎกติกาเพิ่น
บางอัน
แมนแมนอืม
อืม
บางไปเฮ็ดอยู่พุ่น
อืม
อันคนมาหลายๆอย่างได้ขึ้นไปเสียเขียวเบิดไหมจ้ะ
โอ
โอ
แล้วเขาก็
้
้
ได้ เขาเฮ็ดตาม
อืม
โอ้
อืม
มาแล้วเพิ่นว่าต้อง ชุดเขียวเท่านั้น
จ้ะสีเขียว
อืม
ก็ต้อง กลับไปหามา
เสื้อ
ครับเอาไป
เสื้ออย่างเดียวกางเกงกับว่าเป็นหยัง
จ้ะ บัดยายหนึ่งได้ถือหลาย
อืม
ได้ซื้อเสียเขียวมาแจกหมู่เลยค่ะ
โอ
โอ้้ครับผม
อืม
อืม
เพราะ
อืม
เมตานี่นี่เพิ่นสิมักสีเขียวบอกออกมา
อ่าอ่าเพิ่นให้
อ๋อสีเขียวใบไม้ใบกล้วยเนี่ย
มันสิได้
เพิ่นให้โชคให้มานพร้อมเนาะ
จ้ะ
อืม
แม่ตอนนี้เนาะ
อืม
แม่นครับผม
โอ้สีใบตองพี่น้องสีเขียว
เออ
อืม
เอาเอมมี่ก็จะได้ไปหา
ครับเตรียมเตรียมไว้
มาตัว
อืม
หาเตรียมแล้วเนาะบ่เฮามาวันแรกบ่รู้จักเดิ
อือฮึ ครับ ครับ
อืม
รู้จักวิธีการของเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังเนี่ยมา
ครับ
อืม
อ่ามีแต่ว่าอยากได้โชค
อืม
นำเพิ่น
แต่ว่าเราบ่ทันได้รู้จัก
อืม ท่านรู้จัก
อ่า
หลักการ
และหลักการเพิ่น
ครับผมอืม
อืม
เพิ่นเลยว่า
อืม
อั่น ผู้เพิ่นมาตะตะกี้นั่น
อืม
ครูน้อย อั่น
อืม
ครูน้อยก็ถ่ายข้อยออกอยู่แต่ข้อยอยู่กับครูน้อย
อืม
อ
พู้น
อืม
แต่โดนๆพู้น
ืม
ครับผม
จ้ะ
อืมแต่ว่าเอ่อเจ้าแม่ฝันนี่ฝันว่าสร้างมาซ่อมรถให้
อืม
จ้ะ
อ่า
อืมได้ยุ่งรถไว้คักบ่ครับ
โย่คักโย่เท่าใดแฮ่งแล่นเจ้าแม่สิโย่หม้อ
อืม
อื
งประตู
โอ้ค้างประตูไว้
ม
จ้ะเจ้าแม่เปิดไว้บ่ได้มันแล่น
อืม
โอ
แล้วบัดนี้มันสิแล่นลือๆๆไป
้
อืม
อืมแล้วน้ำมันแดงสั่นบ่
จ้ะบัดนี้
อืม
เจ้าแม่เคยฝันแล้วเดะค่ะ
อ่ะ
อืม
ฝันเที่ยนั้นแล่นมันออกมาเก้าหนึ่งเก้าซุมลูกน้องบ่ซื้อให้
อืม อ๋อ
เจ้าแม่เครียดเครียดแล้วบัด
เออ
บ่รู้จักสติแหมขับรถออกไปค้างอยู่เทิงกกไม้พู้น
อืม ว้าย
ฮ้องว่าซั่นอันนี้
อืม
เออ
พอรู้สติแล้วโทรหาหมู่ให้หมู่มาเอาเอารถยกลงแหมจ้ะ
โอ
เอา
รถ้ก็บ่เป็นหยังเดะ
โอ้
งวดนั้นงวดออกเก้าหนึ่งเก้า
โอ้
เขาว่าซื้อให้เจ้าแม่จักคนไหมจ้ะ
อืม
โอ้
เจ้าแม่ฝันจั่งซี้ล่ะ
อื
อืมลักษณะนี้ล่ะ
ม
<laughs> ลักษณะนี้ล่ะ
อืมบัดนี้ก็
พอมันออกมาเจ้าแม่ก็นั่งฟัง
ครับ
เขาก็พากันนั่งอยู่หั่น
บัดนี้ก็ ครับคงสิเป็นทะเบียนอีกคือเก่าบ่เจ้าแม่บัดนี้
อันบัดนี้เจ้าแม่ก็นั่งฟังเนี่ยเขาว่าเก้าหนึ่งเก้าเพราะว่าจังซี้เจ้าแม่ก็ฮ้องเนาะบัด
อื
เออ
ได้หลายปานใดเจ้าแม่ถามเขาเขาบ่ซื้อบัดนี้
ม
อืมอืม
จักว่าศูนย์ขึ้นมาท่าทางได้บัดขับรถออกไปไปขอลงมันข้างกกไม้ไหมค่ะ
เออ
เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าว่ะที
อืม
<laughs> เจ็ดเก้าหนึ่งเก้า
โอ
อืม้
ครับผมเต็มเต็มเลยเจ็ดเก้าหนึ่ง
อืม
เอาขาจังสีเอาขาไปหนีบไว้จังสีหนีบทั้ง
เก้า โอ
อื
หน้าไว้ก็บ่อยู่กะ
้ครับผม อืม
มพี่น้องเนาะ
แล่น
อืม
อืม
งวดบางหันมันยังหยุดอยู่เด้
เออ
งวดออกกันข้างบนออกเกตเก้าข้างล่างออก
รถยังหยุดอยู่
เก้าหนึ่ง หยุดครับมือไปกลางไว้จังซี่
อืม
อืม
เขาเลยถามมาสิไปหยังสิไปเลขไปทางพุ่นล่ะ
อืม อืม
มาให้ไปเขาว่าจั่งซี้
อืม
เออ
ออกเบิดค่ะแต่ว่างวดนี้บ่หยุด
อืม โอ้งวดนี้แปลกบ่หยุด
แล่นไปหน้าลูกเดียว
โอ้
แล่นไปขอกับพาไปจังซี่
โอ้
ต้องงวดเลยเด้จ้ะ
โอ้
อืมถ้าขึ้นต้องงวดเลย
อืม
โอ้เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเพิ่งออกไปเต้นนี่
เออ
ข้างบนข้างล่าง
ก็ออกไปอืมออกไปทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ้ขันกลับไปออกออกอีกนี่ก็สิโอ้
ห่วยบ่ว่าแล้วเนาะคันกลับมาเอาอีก
แต่ว่าคนละปีเด้
แต่ซีซีกับหัวก็สิออกไปเด้
อืม
คนละปีเด้ติ
จะว่าเขาว่าซื้อให้ข่อย <laughs> ซีซีหัวสิออกไปเด้
เออเออแม่นอีหลีอยู่เนาะอืม
อ่า
เขาก็ว่าข่อยตะพันนั่นไปทั่วทีป
อืม
อืม
อืมก็บอกเขาอยู่ได้ว่าซีซีซุ่มนั่น
โอ้
อื
เขาว่ามันออกไปว่างั้น
ครับผม
มอืม
เลขซุมื้อนี้มันสิออกแต่เก่า
ครับคือเจ้าแม่ว่าบ่ทันอยากให้ไผมารบกวนเด้อครับพี่ครับ
อืม อ่าบ่อยากให้ไผรบกวน
อืมครับบ่เสียสมาธิเพิ่นครับ
อืม
บ่แม่นว่าบ่อยากบอกดอกครับอยู่ที่ครับ
อืม
อ่า
จ้า
ครับผมอืม
เพิ่นสิบ่อยากบอกเห็นบอกมาแล้วเด้พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เพิ่นก็ยัง
เออ อืม ครับผมอืมนี่บอกตัวนี้ครับนี่เอาตัวนี้แหละครับอืม
เพิ่นฝันเพิ่นฝันไงวะ
เออ
เนาะ
ครับผมอืม
อืม พี่น้องมักนำบ่
อืม
ก็คือเพิ่นฝันจังซี่
ครับผม
เนาะเบื้องต้นเบื้องต้น
ครับ เบื้องต้นครับผมอืม
อ่า แต่ว่าจะถ้าจะขอจริง ๆ ก็คือโอ้
วันที่สิบหกตอนเย็น
ท่าน ท่านบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมท่านบ่หึ
หึ ท่านสำหรับคนมีโชคเนาะเจ้าแม่เนาะ
ครับโอ้
จ้า
อืม
สำหรับคนมีโชคสำหรับคนที่ติดตาม
ครับผม
แบบ
ครับผู้ใดติดตามผู้นั้นน่ะมีโชคครับพี่ครับ
เอ่อแบบแบบใกล้ชิดเนาะ
ครับผมอืม
อ่า แบบ
ติดตามทางช่องไว้ครับพี่ครับอย่าให้ขาดนะครับเนาะ
อ่า ถ่ายทอดให้มากก็ให้เห็นเลย
ครับผม
ท่านแท้
ครับต้องท่านไหมเพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวเจ้าแม่สิขอให้
อืม
ปู่ให้เพิ่นออกช่องนี่ล่ะจ้า
โอ
ครับผม
จ้า
้
สิขอซุมื้อสินั่งภาวนาขอ
โอ้สาธุ
อืม
สาธุให้เอฟ
ให้หมู่เพิ่นได้นำน่ะ
ซี
อ
จ้ะ
ื
ให้ เอฟ ซีได้ทุกคนเนาะเจ้าแม่
ม
จ้าจ้า
เนาะ ครับผม
อืม
เดี๋ยวเจ้าแม่สิภาวนาซอย
อื
ครับผม
จ้า
อ่า
ม
โศกหมานครับเอฟ
อืมอืมมาของสันละพี่น้องเด้อฝากก่อนพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับ
ซีครับ